ล้วงใจคนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณสองคนที่มีประเด็นต่อกัน เรามาล้วงใจเขาว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ มาล้วงใจคนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนที่มีประเด็นต่อกัน เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ มาล้วงใจคนที่มีประเด็นต่อกัน ห้าใบนะ คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ภายในใจของเขาคิดยังไง เรามาล้วงใจของเขานะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างใจร้อนมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุลมใต้สำรับ เวลานี้คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาคิดเรื่องราวที่ผ่านมา ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ The World คนคนนี้เป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่ต่างภาษา The World คนคนนี้มีความคิดมาก เจ็ดดาบ เมถุนตุลกุมธาตุลม คนคนนี้ของคุณ เป็นคนไม่ตรงไปไม่ตรงมา มีความลับลมคมใน บางสิ่งบางอย่างพูดกับคุณไม่หมด คนคนนี้ ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม Seven of Swords เขาเป็นคนพูดจาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณ คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Nine of Wands เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคนคนนี้ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คนคนนี้ เขาอยากจะมาดูแลคุณนะ จากการที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้ เขาคิดได้ เขาสำนึกได้ เขาอยากจะมาชดเชย เรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับคุณ เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมา support คุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Seven of Pentacles เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณเป็นคนใจร้อน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเป็นคนมู่วาม คนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ แต่เวลานี้เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Nine of Cups เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ ถึงแม้บางครั้งบางเวลาเขายังอยู่กับตัวเอง เขาอยู่แบบสันโดษ แต่ในใจเขาก็ไม่เคยลืม เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นสำคัญกับคุณ เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณนะ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ จากการที่เขาพูดจาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณ เขามีความในใจอยากจะมาบอกขอโทษคุณนะ คนคนนี้ เขารู้สึกผิดที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาจะมาขอโทษคุณนะ